ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ กลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้นะครับ เป็นศึก Monday Night เนาะ ก็ฟุตบอลก็น้อยลงแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีตัวหลักๆลงอยู่ สองสาม คู่นะครับ ผนวกกับลีกรองแล้วก็ฟุตบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพเข้าไปก็ เท่าที่ดูมาให้เนี่ยก็มี ห้า คู่นะครับ ที่จับ มีเปอร์เซ็นต์นักลงทุนแล้วก็ <coughs> ความเคลื่อนไหวของราคานะครับ เราไปเริ่มกันที่ลีกรองก่อนเลยครับ ซึ่งมองว่าเป็นบอลราคาแปลกด้วยนะครับ เป็นลีกเดอฝรั่งเศสเตะตีสองสี่สิบห้านะครับ กองจะเจอกับ ยู เอส แอล ดันเคอร์นะครับ คู่นี้เท่าที่จับดูกระแสของ เรทราคา handicap แล้วก็ น้ำเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ของทางทีมเยือน ยู เอส แอล ดันเคอร์เนี่ย ไหลแบบลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไหลแบบไม่น่ามาเลยอะด้วยราคามันนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดก่อนเนาะ เอ่อ ก้องเจ้าบ้านเนี่ยคือบวยนะครับ <laughs> ย้ำก่อน ในลีกเดอฝรั่งเศสเนี่ยมี สิบแปด ทีมเนี่ยก้องอยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับ ผลงานโดยรวมล่าสุดแพ้รวดทั้ง ห้า เกมนะครับ แพ้รวดทั้ง ห้า เกม แล้วก็คองบวยนะ ในขณะที่ ยู เอส แอล ดันเคอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ ห้า นะครับ อันดับที่ ห้า นั่นก็คือมีโอกาสที่จะ ได้เล่น เพย์ออฟ นะ เพื่อเลื่อนขึ้นไปใน ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ดันเคอร์เนี่ย ตอนนี้มี สามสิบหก แต้มนะครับ ถ้าพวกเขาชนะเนี่ยจะได้เพิ่มอีก สาม เป็น สามสิบเก้า นะครับ ก็จะไล่จี้ขึ้นไปอีกนะครับ จะไล่จี้ขึ้นไปอีก จะขยับตัวเองเป็นอันดับที่ สี่ แล้วก็ จะขยับเข้าใกล้โซน โซนลุ้น หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ได้เสียวเลยนะครับ ได้เสียวเลย ทีนี้ถามว่าผลงาน ห้า เกมโดยรวมของดันเคอร์ล่าสุดเนี่ย ชนะเกมเดียวนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ก็ฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะนะ ก็ไม่ได้ดี แต่บังเอิญวันเนี้ย อ่ะ มันเจอที่แย่มากๆอ่ะ อย่างก้องอ่ะ <coughs> ราคาเนี่ย ยังดูเหมือน กลัวมากนะ ไม่ใช่กลัวธรรมดานะ เท่าที่ผมนั่งดูเนี่ย ราคาของ ยู เอส แอล ดันเคอร์เนี่ย น้ำเนี่ยจ่ายล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยเลยนะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยเลย แล้วถ้า อ๋อดูในมุมมองของ fixed odds เนี่ยมันเป็นราคาที่ไม่น่าจะทำได้นะ เออไม่ <laughs> เออไม่รู้คุณจะหลอกดาวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรานั่งเทียบดูในเรื่องของ handicap กับ fixed odds เนี่ย ก็ต้องก็ต้องพูดคำนี้ว่าวันนี้ ยู เอส แอล Dunkirk ไม่ชนะนะครับ เออนะ แต่ในในมันมันมันออกจะย้อนแย้งอะเนาะเออมันออกจะย้อนแย้งกับความเป็นจริงเพราะว่า ก้องมันห่วยเหลือขนานับนะครับ แล้วก็ เอ่อดันเคอร์ถึงจะแย่ยังไงเนี่ยด้วยราคาณตอนนี้มันมีราคาเสมอบวกสิบด้วยซ้ำนะ คือเสมอก็ไม่เสีย ราคามันแบบนี้มันคือมันโอ้โหผมมองว่า ถ้าคุณจะหลอกดาวมันก็เกินไปใช่ไหม เออเพราะว่าราคามาอย่างเงี้ยถึงแม้ว่า กระแสนักลงทุนเนี่ยเปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยมันจะ มันจะอยู่ที่เจ้าบ้านกองบวยเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ดันเคอร์ สี่สิบห้า เนี่ย แต่ผมมองว่ากระแสของ เอฟ ซี ชาวไทยอ่ะยังไงเขาก็ต้องอยู่ ยู เอส แอล ดันเคอร์แน่นะครับ แต่ถ้าเราพิจารณาตามตัวเลขเนี่ย ผมว่าวันนี้กองไม่แพ้แล้วกันนะถ้าอันนี้เอาเอาเอาตามหลัก ของตัวเลขเลยนะ คู่นี้ผมเลือกที่จะอยู่กองนะ เออผมเลือกที่จะอยู่กอง อยู่ที่ครึ่งลูกหกสามนะครับนะเนี่ยถ้าเน้นได้ตัวนี้ก็เน้นตัวนี้นะครับ อ่าหรือไม่งั้นก็อยู่ที่หน้าปอได้แปดสองนะสำหรับท่านที่อยู่ ผมใช้ตัวย่อว่าโต๊ะพับนะครับส่วนตรงนี้คือหน้าบอร์ดนะเออ ประมาณนี้เออด้วยราคามันไม่น่าชนะจริงๆอ่ะสำหรับ ยู เอส แอล Dunkirk ทีมอันดับห้า มาเยือนบวยโอ้โหราคาแบบ เอาไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> นะอ่ะประมาณนี้ครับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองเนี่ยไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับ เตะตีสาม เรียวมายอร์กาจะเจอกับโอซาซูน่านะครับ ราคาคู่นี้ก็ก็ให้เจ้าบ้านมายอร์กาเนี่ยเปิดมาต่อที่ครึ่งลบสิบ ปัจจุบันเนี่ยไหลลงมาเหลือปอลบสิบแล้วนะครับเหลือปอลบสิบแล้ว ด้วยเรทราคาเนาะด้วยเรทราคาเนี่ย ค่อนข้างซื้อใจนะ <laughs> ค่อนข้างซื้อใจเพราะอะไร ราคาของ มายอร์กาเนี่ยนะครับ คือจริงๆเนี่ยมายอร์กากับโอซาซูน่าเนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่ มีแต้มเท่ากันอะสามสิบแต้มเท่ากันโอซาซูน่าลูกได้เสียดีกว่าลบสี่เนี่ยก็เลยได้อยู่อันดับเก้านะครับ ส่วนมายอร์กาเนี่ยสามสิบแต้มแต่ลูกได้เสียลบเก้าก็เลยอยู่อันดับสิบแต่ถามว่า เกรดบอลนะปัจจุบันเนี่ยสูสีกันนะครับสูสีกันแล้วก็ ผลงานห้าเกมโดยรวมล่าสุดต้องบอกว่าเจ้าบ้านมายอร์กาเนี่ยแพ้รวดมาทั้งสามเกมเลยนะครับ ชนะสองแล้วก็แพ้รวดสามเกมในขณะที่ โอซาซูน่าครับแพ้มาก่อนครับสองเกมแล้วก็อีกสามนัดถัดมาไม่แพ้ครับนะก็เสมอไปสองแล้วก็มาชนะในนัดล่าสุดนะครับ ราคาเนี่ยมันค่อนข้างวัดใจไปที่มายอร์ก้าว่า ถ้าเราดูกันตามความรู้สึกอะเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะแพ้สี่เกมติดไหมสำหรับมายอร์ก้าใช่ไหม ในความคิดที่เข้ามาแวบหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ถ้า เราไปดูผลงานในบ้านของมายอร์ก้าเนี่ย ผลงานมายอร์ก้าในบ้านไม่เดียวเลยนะครับยิงได้แค่เก้าประตูนะครับแล้วก็ห้าเกมเฝ้าบ้านล่าสุดเนี่ยชนะสองแล้วก็แพ้สามนะ เอ่อเป็นเป็นบอลเกรดเกรดเดียวกับอาราเบสเมื่อวานเนี่ยนะครับ เกรดเกรดบอลกับอาราเบสเมื่อวานเนี่ยนะครับ คือบอลมัน ดูเหมือนทำเกมลุกไม่ไม่โอเคอะเนาะเออไม่โอเคอะ อืม ผมมองว่าวันนี้ มายอร์ก้า ถ้า เอ่อ ฟื้นคืนมาได้ก็ยังไม่น่าถึงน่าชนะนะ เพราะว่าไอ้เจ้า โอซาซูน่าเนี่ยถึงแม้ว่ามัน เกมนอกบ้านเนี่ยมันจะชนะได้แค่นัดเดียวนะครับแล้วมันเสมอห้าแพ้สี่ ยิงได้หกเสียสิบห้าเนี่ยแต่ดูว่า ทรงบอลมันดีขึ้นนะครับ ห้าเกมเยือนล่าสุดเนี่ยเสมอสามแล้วก็แพ้สองนะเออ อืมบอลสูสีอ่ะ เพียงแต่ถ้าเราเอาความรู้สึกเข้ามามันก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมายอร์ก้ามีแต่เสียหูก็ได้เต็มใช่ไหม เอ่อ แต่ถ้ามันยืนที่ครึ่งลูกอ่ะผมผมไม่ลังเลที่จะอยู่มาหรอกมายอร์ก้านะแต่พอมันไหลลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนตอนนี้ ก็หัวก้อยอีกต่างหากนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ handicap ก็ไหลลงครับเห็นไหม จากที่ต้องยิงเม็ดหนึ่งได้น้ำลบสิบเนี่ย ตอนนี้โอเคคุณไม่ยิงคุณยังได้ทุนคืนครึ่งหนึ่งอ่ะใช่ไหม เออแล้วก็ fixed odds อ่ะอาจจะดูดีนะครับ fixed odds ในหน้าปอปาเนี่ยอาจจะดูดีนะ แต่ว่า คู่นี้ผมว่าจบเสมออ่ะเออผมว่าจบเสมอถึงแม้ว่านะครับ เอ่อถึงแม้ว่าสถิติของคู่นี้นะครับสถิติของคู่นี้ โอซาซูน่าเนี่ยบุกมาเอาชนะมายอร์ก้ายากมากยากมากๆต้องบอกครับเจอกันทั้งหมดสิบสี่เกมเนี่ย เอ่อมายอร์ก้าไม่แพ้ถึงสิบเอ็ดนะครับแล้วก็แพ้แค่สามเกมเท่านั้นนะครับ แล้วไอ้สามเกมที่ว่าเนี่ย โอ้โห ในสิบฤดูเดี๋ยวนะสอง สี่ หก แปด สิบเอ็ดฤดูกาลหลังสุดเนี่ยโอซาซูน่าบุกมาเอาชนะได้แค่เกมเดียว เพราะงั้นวันนี้ถ้าเราดูจากสถิติตรงนี้มันจะเหมือนว่าเฮ้ย มันปิดประตูแพ้สำหรับเจ้าบ้านมายอร์ก้าใช่ไหม แต่อย่าลืมว่า ผมมองว่า ไม่แพ้แต่มันเสมออะ <laughs> คู่นี้นะ ผมยังซื้อหน้าเสมอครับ ผมยังซื้อหน้าเสมอนะ เออ ผมยังยังเลือกที่จะอยู่โอซาซูน่านะ ที่ราคา ลองครึ่งลูกได้ เจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้สำหรับหน้าบอร์ด ส่วนสำหรับโต๊ะพับเนี่ย มันก็ต้องจำใจอยู่ที่ ลองหน้าปอได้ เก้าเก้า นะครับ เออ หรือท่านไหนนะชอบใจไปที่ลองครึ่งควบลูกได้ ห้าหนึ่ง ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ มันได้ ห้าหนึ่ง นะ เพราะว่าคู่นี้ผมผมผมมองว่าซื้อหน้าเสมอ อ่าซื้อหน้าเสมอ แต่ว่า ถ้าอยู่ที่ราคานี้ มันยังมีโอกาสเผื่อโดนเม็ดหนึ่งก็ยังได้ทุนคืนครึ่งหนึ่งใช่ไหม เออ ก็ลองดูเลือกดูแต่ผมเชื่อว่าโอซาซูน่าน่าจะ น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ น่าจะทำผลงานได้ดีอ่า อ่ะประมาณนี้นะ อยู่โอซาซูน่านะครับ คู่ที่สาม คู่ที่สามนี่เป็น เซกุนด้าสองสเปนนะครับลีกล่างนะตีสองครึ่ง เรียวโอเบโดเจอกับเอลเดนเซ่นะครับ ราคาคู่นี้ค่อนข้างแข็งครับ น้ำอาจจะดูขยับขึ้นมาจากลบสิบเป็นลบห้านะครับ เปิดมาครึ่งควบลูกลบสิบขยับเป็นครึ่งควบลูกลบห้าเนี่ย โอเบโดอ่ะมันมันมัน เดี๋ยวนะ มันมีข้อที่ดีข้อหนึ่งก็คือวันนี้ถ้าพวกเขาชนะได้เนี่ย โอเบโดเนี่ยจะมีสี่สิบหกเลยครับตอนนี้มีสี่สิบสามอยู่อันดับเจ็ด อยู่ใต้เส้นเพย์ออฟนะครับถ้าวันนี้ชนะได้มีสี่สิบหกเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็นที่สี่เอ่อที่สามร่วมเลยนะ ขึ้นไปเป็นที่สามร่วมนะครับมีลูกได้เสียน้อยกว่าทางเอลเช่สิบห้าเอลเช่มันบวกสิบห้าลูกนะ โอเบโดตอนนี้บวกแค่หกยังไงก็แซงไม่ได้ครับแต่ว่าโอ้โห กลับไปมีลุ้นแชมป์เลยนะเรียวโอเบโดวันนี้ แล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเล่นในบ้านด้วย เจอกับเอลเดนเซ่ต้องบอกว่าเอลเดนเซ่ก็ ไม่มีอะไร <laughs> ผมมองว่านะเอลเดนเซ่เนี่ยอยู่ที่อันดับที่สิบเก้าอยู่ในโซนแดงครับ อ่าสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองคือโซนแดงของเซกุนด้านะครับ ห้าเกมโดยรวมของเอลเดนเซ่นะครับเอ่อเอลเดนเซ่เนี่ยเล่นห้าเกมโดยรวมเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะ ในขณะที่เรียวโอเบโดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ คือมันมุ่งมั่นน่ะผมมองว่านะวันนี้เล่นในบ้านด้วยแล้วถ้าชนะเนี่ยจะกลับไปมีลุ้นแชมป์เลย จะตามหลังลาซิ่งซันตาเดกับอูเอสกา แค่สองแต้มแต้มสองแต้มเท่านั้นเองอ่ะเออ อืม ไม่เป็นที่สองร่วมด้วยซ้ำครับ เพราะว่าตอนนี้อูเอสกาเนี่ยมี สี่สิบหก เอลเช่ สี่สิบหก วันนี้ถ้าโอเบโดชนะได้ก็จะมี สี่สิบหก จ่าฝูงลาซิ่งซันเตเดมี สี่สิบแปด ถามว่ามันจะวิ่งลืมตายไหมก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผู้มาเยือนก็เป็นทีมโซนล่างด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย เอลเนเซ่ถึงแม้จะดีขึ้นมาใน สอง เกมล่าสุดคือเสมอกับชนะเนี่ย แต่ว่าการเล่นนอกบ้าน สิบสอง เกมเนี่ย แพ้ไปถึง เจ็ด นะครับ เสมอ สาม แล้วก็ชนะ สอง สถิติการเจอกันนะ อาจจะดูว่า เอลเดนเซ่เนี่ย เสมอถ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าก็ไม่เคยบุกมาชนะโอเบโดได้นะครับ เพราะงั้นวันนี้มันอยู่ที่ตัวโอเบโดเองแล้วนะครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ด้วยลักษณะของ fixed odds ด้วยราคาเนี่ยก็ก็ยังดูถึงแม้จะไม่ได้ดูเด่นดูสวยนะ แต่ว่าภาพรวมมันมันก็ยังน่าอยู่โอเบโดนะ <laughs> เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ย เทมาที่เจ้าบ้านโอเบโด เจ็ดสิบเอ็ด เอลเดนเซ่ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่า เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าให้ผมเลือกผมก็ยังต้องกัดฟันอยู่โอเบโดนะ เนี่ย มีครึ่งลูก เจ็ดสอง ด้วยนะครับ อ่า เพราะถ้าดูในทรงของน้ำซึ่งมันขยับปรับขึ้นเนี่ย โอกาสที่จะไล่ยิงขาดไล่ยิงกระฉูดเนี่ยมันก็น้อยลงใช่ไหมอ่า ตามตัวเลขเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราเลือกที่ราคาครึ่งลูกก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปตามเหตุและผล คือมีโอกาสเฉือนก็จะได้เต็มๆไปที่ เจ็ดสอง แต่ถ้าไปอยู่ที่ครึ่งควบลูกเนี่ยเพื่อนๆชนะมาได้ครึ่งเดียวอะ ครึ่งเดียวก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เท่านั้นเองใช่ไหมเดี๋ยวนะ อ่า สี่สิบแปด ใช่ ได้แค่ สี่สิบแปด เองนะ เนี่ย ถ้าชนะไม่ขาดเนี่ยได้แค่บวก สี่สิบแปด แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ย บวก เจ็ดสิบสอง เลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม อืม ดูครับราคาเนี่ยเป็นต่อทั้งสามราคาด้วย ราคาที่สามเนี่ยต่อลูกหนึ่งได้เต็มเสีย หกเก้า นะครับ ผมอยู่ที่โอเบโดนะ คู่นี้อยู่โอเบโด ก็เลือกกันดูแล้วกันว่า โต๊ะพับอาจจะต้องอยู่ครึ่งควบลูกลบสิบ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าบอร์ดเนี่ยอาจจะอยู่ได้ที่ราคาครึ่ง เจ็ดสอง นะครับ อยู่ที่เรียวโอเบโดนะครับ ผ่านไปสามคู่นะครับ คู่ที่สี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับ เป็นเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ ตีสองสี่สิบห้า งูใหญ่อินเตอร์มิลานวันนี้จะเปิดบ้านซานซิโร่รับการมาเยือนของม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับ ราคานี้เวอร์เลย <laughs> เอาตรงๆนะ ราคามิลานเนี่ยอินเตอร์เนี่ยขยับจากลูกลบสิบตอนนี้เป็นลูกควบลบห้าแล้วนะครับ จากลูกลบห้าเป็นลูกควบลบห้าเนี่ยพูดง่ายๆอ่ะสูงมากนะ เออ ต้องบอกก่อนว่าต่อแพงโคตรเลยนะครับ วันนี้อินเตอร์เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่สองมีห้าสิบเอ็ดนะครับ ตามหลังจากฝูงนาโปลีห้าสิบห้าอยู่สี่แต้มนะคือ คือบีบอะถ้าหลุดเกมนี้ก็แหม เหนื่อยอีกแต่ถ้าทำได้วันนี้ ขอแค่สามแต้มเนี่ยก็จะขยับ เข้าไปหายใจลดต้นคอมีห้าสิบสี่นะ ส่วนฟิออนะครับฟิออเนี่ย ตอนนี้อยู่ในโควต้า คอนเฟอเรนซ์แล้วนะครับอันดับที่หกวันนี้ถ้าชนะได้เนี่ย <coughs> พวกเขาเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปอยู่แทนลาซิโอเลยนะครับจะขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ได้โควต้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าความมุ่งมั่นมีไหมก็มีทั้งคู่ก็มีทั้งคู่นะครับ ก็มีทั้งคู่แล้วก็ ฟอร์มห้าเกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยเป็นทีมเยือนฟิออดีกว่าด้วยนะครับ ชนะติดกันมาสามเกมแล้วครับนะ ห้าเกมล่าสุดเนี่ย แพ้เสมอแล้วก็ชนะรวดสามเกมนะครับ ในขณะที่อินเตอร์เนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยแพ้เลยนะครับแพ้เลยแล้วก็ ชนะสองเสมอสองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยอินเตอร์ เอ่อก็บุกไปแพ้ฟิออเรนติน่าครับเออ <laughs> ก็บุกไปแพ้ฟิออเรนติน่าครับอืม เอ่อวันนี้อินเตอร์ถามว่าทำไมมันได้เล่นติดกันสองเกมเลยนะครับได้เล่นติดกันสองเกมเลย เอ่อ เขาจัดโปรแกรมนี่แหมเหมือนให้ล้างแค้นกันเลยนะ <laughs> เออ เออนัดที่แล้วเพิ่งเจอกันไปเองนะครับนัดที่แล้วเพิ่งเจอกันไปอยู่ๆมานัดนี้ได้เจอกันอีกนะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้อยู่อินเตอร์สี่สิบเก้าอยู่ฟิออห้าสิบเอ็ดนะครับ คือในส่วนของผมอะผมว่ามันต่อแพงไปนะลูกควบเนี่ย อืมมันมันมันต่อแพงไปนะถ้าไปดูในสถิติเนี่ยต้องบอกว่า เอ่ออินเตอร์เนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างมีผลงานในการเจอกับฟิออเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ เจอกันทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเกมเนี่ยอินเตอร์ชนะไปถึงสิบหกนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้แค่สามเกมนะ เออแต่ว่า โดยรวมแล้วนะครับโดยรวมแล้วห้าฤดูกาลล่าสุดนะ ห้าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งนะอินเตอร์ แล้วก็ชนะเฉือนหนึ่งชนะ ขาดหนึ่งนะ ดูแล้วโอ้โห ผมว่า คู่นี้ถ้าชอบจริงๆอ่ะมันยังต้องกัดฟันรองฟิออนนะครับถึงแม้ว่า อินเตอร์จะแค้นฝังหุ่น นัดที่แล้วอ่ะที่แพ้มานะครับแพ้แพ้ฟิออมา บุกไปเยือนแพ้มาถึงศูนย์ประตูต่อสามอ่ะแต่วันนี้ผมเชื่อว่า เอ่อมันเจอกันมาหมาดๆอ่ะมันเหมือนเราอะเจอกันมาหมาดๆโอ้โหแพ้มึงมายุ่ยเลย มาวันนี้ก็คงไม่ผีผามมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ขอแค่ชัยชนะนะขอแค่ชัยชนะเนี่ยบอลมันจะออกลูก เก่งๆลูกแบบ จะเปิดก็กลัวจะลุยก็กลัวอย่างเงี้ยนะผมว่าลองดีกว่านะ ลองดีกว่าลองไปที่ลูกควบได้แปดเจ็ดนะคู่นี้นะถ้าผมเลือกผมเลือกลองฟรีออนะครับ ลูกควบแปดเจ็ดนะครับมาประมาณนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างสูสีด้วยครับอินเตอร์สี่สิบเก้าฟรีออห้าสิบเอ็ดเนาะ ปิดท้ายที่ศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับตีสองสี่สิบห้าดอนคาสเตอร์เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้เอาแบบคร่าวๆอะเนาะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่า เอฟ เอ คัพ รอบเนี้ย บอลที่มันต่อมากๆแล้วการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยแม้กระทั่งทีมใหญ่เนี่ยเอาตัวไม่รอดทั้งนั้นเลยนะ แมนซิตี้อย่างเงี้ยเห็นไหมเฉือนเกือบตายลิเวอร์พูลเนี่ยตายเลยอะ แล้ววันเนี้ยคริสตัลพาเลซเนี่ยต่อแบบ มาเลยมาทรงแบบต่อแพงมากแล้วก็ น้ำมันก็ล้นด้วยอ่าอันนั้นเรามองภาพรวมว่าเฮ้ย รอบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้มหมูอะแต่ว่า ดูจากลักษณะราคานะครับทั้ง handicap แล้วก็ fixed odds เนี่ยผมว่าวันนี้ คริสตัลพาเลซไม่น่ายิงทะลุแบบ สามสี่ เมตรนะ ยากหน่อยยากเลยผมว่ายากนะ เออดูเนี่ยแล้วก็กระแสมันไปพาเลซเจ็ดสิบสองอยู่ดอนคาสเตอร์ยี่สิบแปดนะครับ ก็ดูเด็กขนาดบ๊วยอย่างพีมัตบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยยังสามารถ เอ่อเขี่ยหงแดงตกรอบได้อะ เออวันนี้ผมว่า ลองดีกว่ามนต์ขลังของ เอฟ เอ ครับ <laughs> ต่อมากๆนี่ไม่ไหวนะ เออ ก็ลองไปที่ลูกครึ่งควบสองได้เก้าหนึ่งหรือท่านไหนจะอยู่ที่สองลูกได้หกเจ็ดก็ ไม่เสียหายนะผมว่าอยู่ดอนคาสเตอร์นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับ บทวิเคราะห์แบบ ไม่ยืดยาวมากอะเนาะ คู่แรกเนาะคู่แรก ให้อยู่ทางก้องนะครับให้อยู่ทางก้องลองลองก้องนะครับราคาก็เลือกเอานะครับ แล้วก็คู่ที่สองเนี่ยก็ยังอยู่บอลรองที่โอซาซูน่าครับซื้อหน้าเสมอก็อยู่ที่ครึ่งลูกได้เจ็ดหนึ่งเนาะ ไอ้ก้องเนี่ยก็ซื้อหน้าเสมอเหมือนกันนะ ก็อยู่ที่ครึ่งหกสามปแปดสองเนาะ คู่ที่สามโอเบโดกับเอลเดนเซ่เนี่ยมันก็ อืม เป็นบอลต่อเป็นเจ้าบ้านครับอยู่อยู่เรียวโอเบโดซื้อที่ครึ่งลูกเจ็ดสองนะครับ แล้วก็อินเตอร์กับฟิออร์เนี่ยก็เสี่ยงรองฟิออร์ครับที่ราคาลูกควบได้ แปดเจ็ด หรือลูกครึ่งได้ หกเจ็ด นะครับ ในขณะที่ศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยก็ยังอยู่ที่บอลรองดอนคาสเตอร์ครับรองที่ลูกครึ่งควบสอง หรือ สอง ลูกนะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดครับกดแล้วก็อย่าลืมกด สั่นกระดิ่งรับข้อมูลนะครับที่อัพใหม่ๆลงไปนะมันจะได้ไปโชว์ที่หน้าฟีดของเพื่อนๆเนาะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันอยากจะช่วยเหลือกันนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกนะเข้ากลุ่ม ไลน์ เนี่ยเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ส่งตรงถึง ไลน์ ส่วนตัวของท่านก็สามารถแอดไลน์มาช่วยเหลือกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ